โครงการ D A R E ปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติดในกลุ่มเยาวชน ถือได้ว่าเป็นปัญหาใหญ่ของหลายประเทศทั่วโลก รวมทั้งประเทศไทย การแก้ปัญหานี้โดยวิธีการปราบปราม เพียงการจับกุมผู้กระทำความผิดย่อมไม่เพียงพอ ทางที่ดีจึงควรมีมาตรการป้องกันด้วย โครงการการศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดในเด็กนักเรียน หรือที่เรียกกันว่าโครงการ D A R E เป็นโครงการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้คิดค้นหลักสูตรเพื่อสอนนักเรียนทั้งในระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาเป็นระยะเวลา สิบ ชั่วโมง เกี่ยวกับทักษะต่างๆ เพื่อให้น้องๆนักเรียนสามารถหลีกเลี่ยงการเข้าไปข้องแวะกับยาเสพติดและพฤติกรรมแห่งความรุนแรงที่เกิดจากการชักชวนของเพื่อนๆได้ โดยน้องๆจะเรียกเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้มาสอนว่าครูแดและเนื้อหาของการสอนจะครอบคลุมยาเสพติดหลากหลายประเภท เช่น บุหรี่ กัญชา รวมทั้งยาบ้า โครงการดังกล่าวได้รับการริเริ่มขึ้นเป็นครั้งแรกในพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบหก โดยตำรวจแห่งมลรัฐลอสแองเจลิส ประเทศสหรัฐอเมริกา จากความสำเร็จของโครงการดังกล่าวทำให้ประเทศต่างๆทั่วโลก รวมทั้งประเทศไทย ได้นำหลักสูตร D A R E ไปปรับใช้ในประเทศของตน ตั้งแต่ในพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นต้นมา องค์การบริหารส่วนจังหวัดตรัง โดยการนำของนายกิตหลีกภัย นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรัง ได้สนับสนุนงบประมาณให้ตำรวจภูธรจังหวัดตรัง ดำเนินโครงการ D A R E ตามโรงเรียนต่างๆในจังหวัดตรังมาอย่างต่อเนื่อง จากสถิติทำให้ทราบว่าน้องๆนักเรียนที่ผ่านการอบรมในโครงการนี้มีรวมกันจนถึงปัจจุบันทั้งสิ้น เก้าพันแปดร้อยหกสิบสาม คน สุดท้ายนี้ทั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังและตำรวจภูธรจังหวัดตรังหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการสร้างจิตสำนึกและความเข้าใจถึงพิษภัยของยาเสพติดประเภทต่างๆผ่านโครงการนี้จะส่งผลให้น้องๆนักเรียนสามารถนำความรู้ที่ได้จากโครงการนี้ไปประยุกต์ใช้เพื่อดูแลตนเอง เพื่อนฝูง ครอบครัว และชุมชนให้ห่างไกลจากยาเสพติดและปัญหาอื่นๆที่เกี่ยวเนื่องกับยาเสพติดได้อย่างยั่งยืน องค์การบริหารส่วนจังหวัดตรัง เรามุ่งมั่นพัฒนาตรังให้น่าอยู่